ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดพูซอลนะครับ เพื่อที่เราจะไปซื้อหมูซื้อผักมาไว้เฮ็ดเนื้อย่างกินมื้ออื่นนะครับผมที่ตลาดพูซอลนะครับ แล้วเราเดินเข้าไปสัมผัสบรรยากาศนะครับว่ามื้อนี้สิมี เมนูเด็ดเมนูหยังแซ่บกินแหน่ คนก็ยังหลายเหมือนเดิมนะครับ ของก็ยังหลายเหมือนเดิมครับผม การขายหมูครับ นี่เป็นร้านขายโจ๊กบันครับผม ของซื้อของขายเยอะแยะมากมายนะครับผมเที่ยวตลาดพูซอลครับ กินสตรีทฟู้ดแล้วก็ซื้อหมู สามชั้นนะครับเพื่อที่จะเราไป เฮ็ดเนื้อย่างกินตอนมื้ออื่นนะครับ นี่เบิ่งหัวผักกาดขาว หัวผักกาดขาวแล้วก็ ผัก นิดๆหน่อยๆนะครับผม มันเป็นหัวโสมนะครับ ร้านหัวโสมครับผมร้านขายโสมสด นี่ก็เป็นร้านปลาครับผม ขายตลาดปลาซีฟู้ด นี่เป็นร้านขายกิมจิครับพี่น้องขายกิมจิครับ บรรยากาศสดๆนะครับที่ตลาดพูซอลนะครับ เดินดูสินค้า เมนูเด็ดเมนูแซ่บนะครับไปกิน เราไปเบิ่งร้านไก่ทอดนะครับ นี่ผัก ของกินของขายเยอะแยะมากมายครับ นี่หัวผักกาดขาว ไปหาหม่องนั่งกินสตรีทฟู้ดครับผม ไก่ทอด ของดีของเด็ดครับผม อาหารข้างทางครับนี่สตรีทฟู้ดของแท้เลยครับนี่ สุดยอดครับผมจานกิมจิ
안전화 개념.
บรรยากาศที่ตลาดพูซอลนะครับ วันนี้มาเดิน กินสตรีทฟู้ดข้างทางนะครับ ผม Sakon ครับผม Sakon Channel นะครับ